สวัสดีครับ วันนี้นะครับทาง D-Link ก็จะมาแกะกล่องรีวิวตัวขยายสัญญาณ WiFi รุ่นใหม่นะครับ นั่นก็คือ D-Link DAP หนึ่งหกหนึ่งศูนย์ นั่นเองนะครับ โดยสินค้าตัวนี้นะครับจะมีสเปค WiFi เป็นแบบ เอ ซี หนึ่งพันสองร้อย นะครับ แล้วก็มีพอร์ต LAN สำหรับการเชื่อมต่อสาย LAN ไปยังอุปกรณ์ต่างๆเพิ่มเติมได้อีกด้วยนั่นเองนะครับตัวนี้ โดยจุดเด่นของตัวสินค้ารุ่น DAP หนึ่งหกหนึ่งศูนย์ นะครับก็จะเป็นในเรื่องของตัวขนาดเล็กนะครับที่สามารถติดตั้งได้ง่าย ไม่กินพื้นที่ในการติดตั้งเยอะมากนักนะครับ แล้วก็ยังมีการติดตั้งที่ง่ายดายมากๆเลยครับสำหรับตัว DAP หนึ่งหกหนึ่งศูนย์ ตัวนี้นะครับ เพราะว่าตัวอุปกรณ์ตัวนี้นะครับสามารถติดตั้งได้สองวิธีก็คืออย่างที่หนึ่ง สามารถติดตั้งได้ผ่านแอป คิว อาร์ เอส Mobile App นะครับหรือว่าอย่างที่สอง จะติดตั้งโดยการใช้ตัวปุ่ม ดับเบิลยู พี เอส ที่อยู่บนตัวเครื่องก็ได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับ DAP หนึ่งหกหนึ่งศูนย์ นั้นนะครับจะเหมาะกับการนำไปใช้งานเป็นการขยายสัญญาณ WiFi นะครับไปยังจุดอับสัญญาณที่เรามีความจำเป็นจะต้องใช้งาน แต่ว่าไม่อยากจะติดตัวที่เป็นแบบอุปกรณ์ที่เป็นเราเตอร์เครื่องใหญ่ๆมาวางนะครับเราสามารถเอาตัว DAP หนึ่งหกหนึ่งศูนย์ เนี่ยไปเสียบจาก wall plug แล้วก็เซตค่าให้เขาทำการขยายสัญญาณ WiFi จากตัวเราเตอร์ตัวหลักของเรามาได้เลยนั่นเองนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเรามาลองดูรายละเอียดที่ตัวสินค้ากันดีกว่าครับว่ามีรายละเอียดอะไรบ้างตรงจุดไหนบ้างนะครับที่บนตัวสินค้า DAP หนึ่งหกหนึ่งศูนย์ ตัวนี้ อย่างแรกเลยนะครับเมื่อเราดูที่ตัวสินค้าของ DAP หนึ่งหกหนึ่งศูนย์ เนี่ยนะครับตัวเขาเองนะครับจะมีเสาอากาศอยู่สองต้นนะครับข้างซ้ายกับข้างขวาตัวนี้เป็นเสา dual band ทั้งคู่นะครับเป็นเสาอากาศแบบ fix ไม่สามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับทั้งขวาทั้งซ้ายมือเลยนั่นเองนะครับโดยตัวเสาอากาศนะครับสามารถปรับโยกนะครับเพื่อที่ว่าจะให้เขาตั้งขึ้นมาเป็นหูกระต่ายแบบนี้ได้นั่นเองนะครับก็คือสามารถปรับแบบนี้แล้วก็ใช้งานได้เลยนั่นเองเพื่อให้รับสัญญาณได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วนด้านบนของตัวอุปกรณ์นะครับก็จะมีส่วนประกอบต่างๆดังนี้นะครับมีปุ่ม ดับเบิลยู พี เอส นะครับที่อยู่ด้านบนตรงนี้มีไฟแสดงสถานะนะครับมีปุ่ม Reset นะครับ แล้วก็มีตัวแถบที่แสดงถึงระดับของสัญญาณที่เขาได้รับมาจากตัวเราเตอร์ต้นทางที่เรามีการตั้งค่าให้เขาเชื่อมต่อเอาไว้นั่นเองนะครับตรงนี้ สำหรับที่ด้านหลังของตัวอุปกรณ์นะครับของ DAP หนึ่งหกหนึ่งศูนย์ เนี่ยนะครับที่ข้างหลังก็จะมีการระบุชื่อและรหัสผ่าน WiFi ตั้งต้นเอาไว้นะครับรวมถึงหมายเลข Serial Number แล้วก็ แมค ไอ ดี ต่างๆเอาไว้อยู่ที่ด้านหลังตรงนี้ด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็จะเห็นได้ว่าที่ด้านใต้ของตัวเครื่องเนี่ยก็จะมีพอร์ต LAN ที่เป็นแบบความเร็วแบบ สิบทับร้อย ก็คือ Fast Ethernet อีกหนึ่งพอร์ตให้ด้วยนั่นเองนะครับตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ภายในกล่องกันดีกว่าครับว่าเมื่อเราแกะตัวกล่องสินค้าออกมาแล้วนะครับภายในกล่องคุณลูกค้าจะได้อะไรไปบ้างนะครับแน่นอนครับว่าเมื่อเราแกะกล่องสินค้ามาปุ๊บเราก็ต้องเจอกับตัว DAP หนึ่งหกหนึ่งศูนย์ นะครับจำนวนหนึ่งเครื่องแบบนี้นั่นเองนะครับ และต่อมานะครับชิ้นต่อมาจะเป็นตัว Quick Installation Card นะครับตัวนี้ตัวนี้นะครับจะเป็นการ์ดที่จะระบุชื่อและรหัสผ่านพื้นฐานของตัวอุปกรณ์ตัวนี้เอาไว้ให้ในตรงนี้นั่นเองนะครับสำหรับการติดตั้งต่อมานะครับก็จะเป็นตัวสมุดคู่มือหรือว่า Quick Installation Guide นะครับตัวคู่มือตัวนี้นะครับก็จะมีเอาไว้สำหรับการแนะนำการติดตั้งเบื้องต้นนั่นเองนะครับ และอย่างสุดท้ายนะครับก็จะเป็นตัวสมุด Warranty Card นั่นเองนะครับตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการติดตั้งตัว D-Link ดี เอ พี หนึ่งหกหนึ่งศูนย์ กันดีกว่าครับว่าจะติดตั้งได้ง่ายดายเพียงใดนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ให้เราเปิด App Store หรือว่า Google Play Store ขึ้นมาก่อนนะครับ จากนั้นทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า คิว อาร์ เอส Mobile นะครับ โดยการพิมพ์ลงในช่องค้นหาตามคำนี้เลยนะครับ คิว อาร์ เอส Mobile แบบนี้นะครับ ให้เราทำการดาวน์โหลดและก็ติดตั้งแอปพลิเคชันตัวนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เพื่อที่จะเริ่มการติดตั้งในสเต็ปต่อไปได้นั่นเองนะครับ เมื่อเราโหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้กดเปิดแอปเข้ามาให้อนุญาตการเข้าถึงที่แอปร้องขอทั้งหมดนะครับ ตรงนี้รวมถึงการแจ้งเตือนด้วยนั่นเองนะครับ เมื่อเรา allow ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวแอปเขาก็จะมีการเช็คสักครู่หนึ่ง จากนั้นเขาจะบอกให้เราไปเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ของตัวอุปกรณ์นั่นเองนะครับ โดยที่เราดูชื่อ Wi-Fi นะครับ จากตัว Quick Installation Card นะครับ ตรงนี้ให้ดูที่ชื่อ Wi-Fi แล้วก็รหัสผ่านเริ่มต้นนะครับ จากนั้นนะครับ ให้เราสลับจากแอปพลิเคชัน คิว อาร์ เอส Mobile ตัวนี้นะครับ ไปยังหน้าการเชื่อมต่อ Wi-Fi บนสมาร์ทโฟนของเรานะครับ ให้เราทำการค้นหาชื่อ Wi-Fi ที่ได้ระบุอยู่บนตัว Configuration Card นะครับ จากนั้นให้ทำการใส่รหัสผ่านให้ถูกต้อง แล้วก็เชื่อมต่อเข้าไปนะครับ ตรงส่วนนี้บางท่านอาจจะเจอแจ้งเตือนประมาณว่า Wi-Fi นี้ไม่มีอินเทอร์เน็ตนะ อันนี้ไม่ต้องตกใจครับ ให้คุณกด Keep Using หรือว่าใช้งานต่อนั่นเองนะครับ และกลับมาที่แอป คิว อาร์ เอส Mobile App เหมือนในภาพตอนนี้นะครับ จากนั้นเมื่อเรากลับมาแล้วก็เพื่อความชัวร์เราเช็คอีกครั้งหนึ่งก็ได้ครับว่าสมาร์ทโฟนของเราต่อกับชื่อ Wi-Fi ที่ระบุอยู่บน Quick Installation Card และเพื่อจะเตรียมการติดตั้งนั่นเองนะครับ ตรงนี้เมื่อทุกอย่างถูกต้องแล้วก็กดปุ่ม Start นะครับ ตัวแอปเขาก็จะถามเลยว่าเราจะเซตตัว ดี เอ พี หนึ่งหกหนึ่งศูนย์ เนี่ยเป็นโหมดไหนนะครับ ระหว่าง Access Point Mode หรือว่าเป็น Repeater Mode นะครับ เพราะว่าตัวตัวขยายสัญญาณตัวนี้นะครับ สามารถใช้งานได้ สอง โหมดระหว่าง Repeater แล้วก็ Access Point นั่นเองนะครับ ในที่นี้ผมจะทำเป็นแบบ Repeater ให้ดูนะครับ พอเราเลือก Repeater ปุ๊บ ตัวแอปเขาจะทำการสแกน Wi-Fi รอบๆที่ตัวอุปกรณ์นั้นอยู่ออกมานะครับ ว่ามีชื่อ Wi-Fi อะไรบ้างให้เราใช้งานนั่นเองนะครับ ตรงนี้ อ่ะเมื่อเราเจอชื่อ Wi-Fi แล้วนะครับ ก็ให้เลือกชื่อ Wi-Fi ที่เราต้องการจะเชื่อมต่อเข้าไปนะครับ โดยชื่อ Wi-Fi อันนี้นะครับ เราจะต้องทำการใส่รหัสผ่านของเขาให้ถูกต้องด้วยนะครับ ว่าตัวต้นทางนั้นใช้รหัสผ่าน Wi-Fi ชื่อนี้รหัสไหนอยู่นะครับ เพราะถ้าเกิดเราใส่รหัสผ่านผิด ตัวอุปกรณ์ ดี เอ พี หนึ่งหกหนึ่งศูนย์ เนี่ยก็จะไม่สามารถเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ต้นทางได้นั่นเองนะครับ เมื่อเราใส่รหัสถูกแล้วก็ให้กด next นะครับ เพื่อไปในหน้าถัดไป ในหน้านี้เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนแปลงชื่อ Wi-Fi ของตัวที่เราต้องการจะขยายออกไปได้นะครับ ของเดิมต้นทางเราตั้งไว้ว่าอะไรไม่สำคัญแล้วครับ อันนี้เราสามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยว่าเราอยากจะใช้ชื่อว่าอะไรนะครับ เราก็ตั้งค่าลงไปในช่องที่เขียนว่า network name นะครับ แล้วก็ password ข้างล่างเราก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้เช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนนี้ แต่ถ้าผมแนะนำนะ ผมแนะนำว่าให้ใช้รหัสผ่านเดิมกับตัวข้างบนต้นทางนั่นแหละครับ ดีแล้วเพราะเราจะได้ไม่ต้องจำรหัสผ่าน Wi-Fi ใหม่นั่นเองนะครับ เมื่อเรากด save นะครับ หน้าถัดมาเขาจะให้เราทำการตั้งรหัสผ่านสำหรับการเข้าไป config ตัวอุปกรณ์อีกครั้งหนึ่ง ตรงนี้ก็ให้เราตั้งในรหัสที่เราจำได้นะครับ อันนี้ตั้งเสร็จแล้วก็กด next ได้เลยครับ เขาจะพามาหน้าสรุปผลการตั้งค่านะครับ ถ้าทุกอย่างถูกต้องคุณลูกค้ากด save ไปได้เลยนะครับ เพื่อเป็นการให้อุปกรณ์เนี่ยบันทึกค่านั่นเองนะครับ หลังจากนั้นตัวอุปกรณ์เขาจะทำการ reboot หลังจากที่เรากดปุ่ม save ไปแล้วนะครับ แล้วอุปกรณ์มีการ reboot เนี่ยจริงๆแล้วตรงนี้ขั้นตอนนี้นะครับ ถ้าเราเจอกับหน้านี้เนี่ยแปลว่าอุปกรณ์เขามีการบันทึกค่าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ นั่นหมายความว่าคุณลูกค้าทำการ setup ตัว DAP หนึ่งหกหนึ่งศูนย์ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เรารอสักครู่หนึ่งเพื่อให้ชื่อ Wi-Fi ที่เราตั้งใหม่นั้นปรากฏขึ้นมานะครับ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อแล้วก็ใช้งานด้วยรหัสผ่านที่ลูกค้าตั้งไปได้เลยนั่นเองนะครับ โอเคสำหรับขั้นตอนในการติดตั้ง DAP หนึ่งหกหนึ่งศูนย์ ก็เสร็จสิ้นลงเพียงเท่านี้ครับสำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจสินค้าตัว D-Link DAP หนึ่งหกหนึ่งศูนย์ ตัวนี้นะครับก็สามารถเข้ามาสั่งซื้อนะครับได้ที่ D-Link Official Store นะครับหรือว่าตัวแทนจำหน่าย D-Link อย่างเป็นทางการนั่นเองนะครับตรงนี้สำหรับลูกค้าท่านใดที่ซื้อสินค้าไปแล้วอยากสอบถามการในเรื่องของการติดตั้งหรือว่าจุดในการติดตั้งที่ดีขึ้นหรือว่าถูกต้องเนี่ยนะครับก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้ที่ทาง Facebook D-Link Thailand Fanpage หรือว่า Line Official นะครับหรือจะโทรมาสอบถามได้ที่ D-Link Call Center ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับตรงนี้โอเคสำหรับวันนี้นะครับทางผมแล้วก็บริษัท D-Link ก็ต้องขอลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ